ถึงเวลาเบียวเราจะต้องไปทำการปราบอสูรโดยการก่อนแรกเราต้องเลือกปานกันก่อนเรามีน้ำเราก็ต้องมีสิบห้า spin ในความโชค กดไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ย spin โชคดี spin ธรรมดา spin ธรรมดาก่อนดิ เฮ้ยโอ้โห น้ำโอ้โหเหี้ยโบน้ำเฮ้ยโอ้ยเหี้ยกูกินจนตัวบวมแล้วมั้งเนี่ยจวบ spin โชคดีมันจะมีโอกาสได้ถ้าใครอยากได้ Robux ผสมแบบนี้แล้วก็เพียงแค่กดติดตามและกดถูกใจคลิปนี้ก็รอรุ้นกันได้เลยแต่ถ้าคอมเมนต์ด้วยเนี่ยจะมีโอกาสได้มากกว่าเดิมนะเพราะเราจะดูคอมเมนต์กันก่อนนะเออแล้วเราจะบอกคุณได้ในคลิปหน้าแต่ถ้ายิ่งมีคนดูเยอะขึ้นจำนวน Robux ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะเว้ยมันจะมีโอกาสได้อยู่งั้นกูกดเลย กูขอสักทีเฮ้ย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 เปลวไฟไม่ได้ตำนานเปลวไฟนี่จำไว้พระเอกมันต้องอยู่กับไฟเล่นยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยโดดได้ด้วยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกด R กดหนึ่งหนึ่งคืองี้เหรอฮึบ เฮ้ยอย่าผมว่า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 โอ้โห ว้าว โอ้ปันเพลิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าไม่ตายอุ้ยอะไรนี่เด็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 เฮ้ยย่า เฮ้ยโคตรเท่เลยเฮ้ยนี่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 เฮ้ยว้าวว้าวเฮ้ยนี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไงเฮ้ยยังยังปั๊บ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  นี่ สงสัยสงสัยอะไรวะโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเจ้าบ้าบ้าเฮ้ยปั๊บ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 โอ้โหโอ้โหเทพโคตรเทพโอ้โหเชี่ยอยากกันได้ใครมาดิแม่ มาดิตามมาน้อง โอ้โห โอ้โห เชี่ยโคตรเท่เลยเฮ้ยเหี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 ้ยโอ้โห โอ้โหเชี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ นี่ไงโดนกูโดนโอ้ยโดนกูโดนมันกูโดนมันโอ้ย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  กัดก่อนโอ้ยตายเหี้ยอ้าอ้า นี่เลือดอยู่ตรงไหนวะเหี้ยนี่นี่นี่แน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 ่ นี่อือเปลวเพลิง มันชื่อท่าเลยนะนี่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 จะตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยจะตายแล้วไอ้สัสโอ้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย กดกดเบสิกมันจะโดนเลยโอ้ยไม่ไม่ล็อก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  ไอ้พวกแขนฝังหุ่น เหี้ยโดนจริงๆด้วยกูไอ้สัสนี่คืออย่างนี้ โอ้โห อ้าวแค่นี้เหรอ เฮ้ยโอ้โหเชี่ยโคตรแรงเลยเฮ้ยนี่ไงโอ้โห แรงโอ้โห จะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มาดิน้อง เชี่ย เนี่ย นี่แน่ ปานเพลิงกระบวนท่า ที่สิบเอ็ดเชี่ยมาดิเอ้ยเอากูข้าวไม่ได้แล้วมาน้องกูกด เฮ้ยเฮ้ยนี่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  เฮ้ยเชี่ย ดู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  ปานเพลิงท่าไม่ตายกระบวนท่าที่เก้าไฟชำระเอาเฮ้ยมันกดไม่ติดอ่ะ ต้องการเป้าหมายการป้องกันเป้าหมายตีไง อุ้ยโคตรเท่เลย โอ้เขียวเฮ้ย ย่าโอ้เชี่ยแรงแรงแรงอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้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 คุณแน่ใจหรือไม่ที่ต้องการหมุนเวียนในตำนาน เออ กระบองไม่เอา เฮ้ยให้กูเปลวเพลิงอ่ะก็จัดไปเลยเล่นได้ไม่เป็นไรมีปัญหาหรอกจำเอาไว้นะหมุนน้อยคาบโด เฮ้ยจงเผาจิตใจให้ลุกไหม เฮ้ยย่าโคตรเท่เลยจี ไปไหน เฮ้ย โอ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยย่าโอ้โหแสงสีเสียงมึงอลังการมากเลยอ่ะ เฮ้ยความเร็วขนาดนี้นี่แหละความเร็วของเสาหลักจำไว้น้อง ตายเลย โดนกูดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูลำเลยเนี่ย ปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงนั้นเป็นขอบฟ้า ปุ๊บนี่แน่ที่อาทิตย์สาดส่องเฮ้ย นี่แน่นี่แน่ตายหนึ่ง โดนกู มึงแพ้กูเรื่องคิดมึงจำเอาไว้น้องพี่นะซอยิกยิก ดูเอาไว้มา เปลวเพลิงนั้นเป็นขอบฟ้าอันเดียว อาทิตย์สาดส่องพยักแรงโอ้ยโอ้โอ้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายเหี้ยตายไซสัตว์ เฮ้ย กันกันก่อน นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ยมันจะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครมาใหม่วะเนี่ย เชี่ยกูตายดิอย่างเงี้ย